ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
หุ้นอังกฤษปิดตลาดทรงตัวเมื่อวันศุกร์เนื่องจากนักลงทุนมีปฏิกิริยาต่อข้อมูลเศรษฐกิจที่ผสมผสานกันในสัปดาห์นี้ทำให้ธนาคารกลางอังกฤษมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มนโยบายเศรษฐกิจและการเงินของสหราชอาณาจักร ดัชนี FTSE 100 ลดลง 0.04% ติดต่อกันเป็นวันที่ 4 โดยได้รับผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อของอังกฤษที่พุ่งสูงเกินคาด ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างๆในวันศุกร์รวมถึงยูโร ปอนด์และสกุลเงินที่ผูกกับสินค้าโภคภัณฑ์ เช่นดอลลาร์ออสเตรเลีย เนื่องจากนักลงทุนรวมสถานะก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์มองไปที่ข้อมูลเงินเฟ้อเพิ่มเติมสัปดาห์หน้า และจับตาพาดหัวข่าวเกี่ยวกับภาษีศุลกากร ราคาทองคำปรับตัวลดลงในวันศุกร์เนื่องจากนักลงทุนทยอยขายทำกำไรจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของตลาดก่อนหน้า แต่เตรียมที่จะทำกำไรเป็นสัปดาห์ที่ 8 ติดต่อกัน โดยได้แรงหนุนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่แข็งแกร่ง ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแผนภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ หุ้นหยวนดอลลาร์2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC ให้สัญญาณซื้อซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นออยล์ดอลลาร์2รายการลดฮวบ 3.4% ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ RSI ให้สัญญาณขาย ซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน2รายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด ตามตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO เราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไปค่ะ ราคาโกลดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ ให้ความสำคัญกับทั้งข้อมูลระดับสูงและรายละเอียดในข้อมูลรอง เพราะทุกอย่างสามารถส่งสัญญาณต่อภาวะตลาดได้ ขอให้อดทนดูการตั้งรับของราคาที่ระดับสนับสนุนหลัก หากหลุดลงมาอาจสื่อว่านักลงทุนไม่เชื่อมั่นข้อมูลเชิงบวกที่ระบุไว้
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ